เครื่องเต็มเลย สบายดีสบายดีพี่พี เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อเนาะมื้อนี้กะครบรอบสามมื้อแล้วสิได้กลับเวียงแล้วเด้อทุกคนมามื้อวันเสาร์วันจันทร์กลับเนาะเพราะว่าสิเมื่อให้ทันน้องลี่จะไปเฮียนตอนแลงนะทุกคน ก็เลยว่าเกี่ยมเครื่องเกี่ยมของเอาเข้าของไปไว้คิวรถแล้วเนาะตอนนี้กะกลับมาอาบน้ำเกี่ยมเครื่องกะถ้าเบิ่งรถใส่สมบูรณ์เด้อทุกคน เพราะว่ารถล่องชานนี้มันจะมีเที่ยวเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงครึ่งก็คือมันได้ออกไปหมดแล้วเนาะทุกคน ก็เลยว่าสิทาอ่าเมื่อนำคิวรถใส่สมบูรณ์เพราะว่าเนื่องจากว่าเฮามาขึ้นอยู่รถใส่อันอยู่ใส่เหนือเนาะเอารถจักรมาจอดไว้หันข้ามคืนสองมื้อมื้อหนึ่งสิบพันกีบบัดเมื่อเฮาก็เลยว่าต้องได้ไปเอารถอยู่หันเนาะทุกคนถ้าว่าเฮาสิขึ้นไปนำใส่ใต้เฮาก็สิหยังเครื่องหยังของมายุมายะหยังสิต่อรถไปหลายต่อมันก็สิยากเนาะก็เลยว่าสิอันถ้าขี่รถใส่สมบูรณ์บ่ฮู้ว่ามันสิมาฮอดล้องชานจักโมงถ้าเบิ่งประมาณสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงนี่แหละเนาะสิเมื่อฮอดพุ่นประมาณสามโมงสี่โมงเนาะเพราะว่าน้องลี่ต้องไปโรงเรียนประมาณสี่โมงออกไปเรียนห้าโมงหาหกโมงครึ่งเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เกี่ยมเครื่องเกี่ยมของอีหยังแล้วละมีแต่ท้าออกไปเลยสิไปนั่งท่ารถอยู่คิวรถพุ่นเลยเนาะทุกคน อีกจักหน่อยพวกเราก็สิออกไปละไปเยี่ยวกันมันอยู่
กินยาบ่กินนะ
บ่ห้าสิบเนาะสุดๆหกสิบตายบ่
เออเอาไปไป
เอออะหกสิบเนาะ <laughs> อะ
ไปไปเอาเอาเครื่อง
ไปผู้ใดไปใส่เนื้อนำน่ะ
อันนี้เอาเอาไว้กินอยู่นอก
ไปบ่
เออ
สิเฝ้าไหนก็
ฮะ
เอาไม่พูดได้อยู่ทางนา
ผู้ใดไปฮอดใส่เนื้อได้
ฮอดแล้ว
ถามเพิ่นไหมมีผู้ใดอยู่ทาง
ไป เด้อตามที่ไปส่งเลยไป
แม่น
นี่
ลูกค้าหลายปานนี้ก็เอาเพิ่มบุละแสนแล้วก็เร็วเจ้าก็ได้
เออ เออเด้อ ไปใส่เนื้อนะบุญยะเข้าเว้ยมันค่อยเป็นน้ำกันมันก็
เอามีคนอยู่ทางหน้าว่ะห้องแก๊บก็ได้ติเอารถเต็มแล้วเนาะ
เขาแก้วได้บอกผู้สาวเขาผู้หนึ่งนั่งน้ำมัน
เออเครื่องเอาไว้นอกเลยบ่
เออ
เนาะแล้วเรานั่งข้างในก็ได้
เป็นนาย
มีคนขึ้นหรือปะ
มีแล้วนี่สองสบอกการให้เราเอาเครื่องไว้นอกแล้วเราอยู่ข้างในก็ได้เนาะ
ตายมึงอยู่ทางไหนนะ
บัดเพิ่นเปิดแอร์ดี
เออมึงอยู่นะ
กับแมนยูตอนนี้แม่บางมาส่งรถนี่คือซิบเบอร์เฮ้ยพ่อมาทันรับปะแล้วจึงอันให้สมาวนี้เออ
เที่ยวไปต้นเอาเพื่อนเราประมาณนี้
เออเฮาได้ขี่รถอันนี้ไปเด้อทุกคน
นี่เข้าแล้ววะผมเมามันป้อนเมาแล้วเลย
คันเฮาเมาเฮาหักได้
เปิดแอร์เด้อเด้อ
เออเปิดให้
เออตายได้ไป
ประเทศอันนี้ก็ปาดยัดหมูเลยเปิดแอร์แล้วเนาะ
สิเดี๋ยวนี้อันนี้ลูกนะขนมลูกอยู่คนเดียวเนี่ยอันให้ผู้บ่าวจับมาให้น้องในหัน
ขนมไหม
อยู่ทางหน้าเด้ <laughs> อะ อันเออมีตู้ไปหาประตูในสิปิโตแล้วมีตู้อะไรนี่
เดี๋ยว
อันนี้ไม่ใช่แทงตาแม่แต่อัน ทุกคนตอนนี้ขึ้นรถแล้ว
นี่ผมเบิ่งกันนะดู
ทุลักทุเลมากเลยเพราะว่า รถมันเต็มอะที่แรกว่าที่ท่ารถใส่สมบูรณ์แต่ว่าคือสิโดนรถก็เลยว่า
โอ้ใส่สมบูรณ์
สิบสองโมงมาฮอด
แม่นอยู่มาฮอดนี่ มาฮอดนี่ไวอยู่แต่ว่าเขาจะออกสิบสองโมงพุทธ
เออ
นี่บัดนี้เป็นชั่วโมงไป
กระทาอยู่
ราคาคือเก้า ชั่วโมงไป ก็ไปฮอดเสร็จแล้วฮอดบันไห้พุ่นพวกบัดนี้
อืม มันมีไล่เที่ยวอยู่ดอกว่าย่านไปโรงเรียนบ่ทันนั่นก็เลยเฝ้าเมื่อซะนี่ น้องลี่เฮาเข้าในห้องแก็บ มีแมนอยู่แด่นี่
เมาแน่นอนเลย
มันก็เบิ้งทางหน้าเอาเห็นอยู่วะ
หน้าเอา
คืออยู่ข้างล่างก็เต็มเนาะจะเอาเครื่องเขาขึ้นมืดแล้วดิ
เราก็เหมือนแล้วแหล้วหมวกกันน็อกแน่นี่
เบิ่งมีกันนอกมีเป่าเข้ามีนอก
หมวกกันน็อกไอ้บ่ได้เอาบ่เอาเข้าแล้ววะ
เออเอาละ เจ้าลืมก็สิได้เจ้าแล้วเมา รับผิดชอบได้
บ่มีนะมันก็เท่านั้นแหละ
อยู่ข้างล่างก็เต็มเลย
สายเหนือสายใต้สายเหนือหมดไปกลับหมดแล้วก็แสนหนึ่งที่มียัง
เป็นหนัก <laughs>
เอา
ไปส่งเขาได้ไหม
อันนี้ก็จะไปใส่เนื้อวะ สองคนนี้นะ
ผู้เดียวนี้
เออนี่ก็เป็นสี่คนห้าคน คือว่าวินวินหัวเนาะมาแล้วกันเลย ทุกคนตอนนี้ขี่มาฮอดแถวนอกทางง่ายเลยเด้อฮอดทาบกปลาไหลแล้วเนาะทุกคนตอนนี้เจ้าของรถเพิ่นจอดให้ลง ลงห้องน้ำเนาะให้ใครอยากลงก็เลยโอ้ทุกคน ขี่ห้องแก๊ปนี่นะอึดอัดขนาดเพราะว่า ขี่สามคน อัดกันสามคนเลยอยู่ทางไหนมีลานแด้แล้วก็มีน้องลี่อยู่ข้างหน้านี่มีพระเจ้านั่งแล้วเนาะ ก็เลยว่าจำเป็นจำเป็นต้องได้นั่งเนาะเพราะว่าอยากเมื่อไหว อยู่ข้างล่างก็ เครื่องเต็มคนก็หลายก็เลยว่าเออห้องแก๊บก็นั่งเนาะ เมื่อกี้นี้ออกมาอยู่ห่างกันเทิงภูนะ รถ ห่างก็ยากรถก็เต้นโอ้เจ็บก้นแหง ตอนนี้น้องลี่ก็ไปเข้าห้องน้ำเจ้าของรถเพิ่นก็ไปจอดพากันนะนั่นเนาะ ยังอีกประมาณชั่วโมงครึ่งหรือว่าชั่วโมงปลายก็ฮอดเวียงแล้วเนาะทุกคน ปกติหันรถรถเพิ่นจะไปจอดอยู่สายใต้ก็เลยว่าหาเพิ่นไป ส่งอยู่สายเหนือได้แล้วก็ได้ตื้มเงินให้เพิ่นเนาะตื้มหกสิบพัน ปกติค่ารถนี้จะ อ่านะเก้าสิบพันได้ตื้มหกสิบพันเนาะมีลานแน่มีน้องลี่แล้วก็มีเปาเข้าเครื่องมะยุมะยะอะไรทุกคนบลุงตุงนางแหง น้องแมนอยู่ นอนสุดทางน้องลี่ก็นอน อยู่กันนอน <laughs> นายบ่ซื้อข้าวจี้โปเต้จากก้อนเลยวะซื้อมาคือยากวะได้เลยเนาะไปขึ้นมาจัดแจงบนนั่งจุดดีก่อนเมื่อกี้นี่เจ็บก้นโพดห้องแก็บนี่เหมาะสูงสุดก็สองคนอันนี้สามคนอัดเลยจัดแจงบนนั่งดู
จะแจงเลยนะ
ขึ้นไหมมึงนั่งก็สิแฝงขามันอยู่มันนอนอ่าเออใส่เด้เพิ่งมันเยอะเบิ่งเออเออแล้วนั่งดีๆมันสิเจ็บขาลูกขนาดนั่งดีๆมันสิเจ็บขาห่วงอันจักเบิ่งไว้จักดาบจัก <laughs> อันตรายมันอยู่นั่งดีๆมันสิเจ็บขาจึงไม่รถมันไปมันสิยากเออขยัดขาออกไปหาสลีมันเออ
ในพันหนึ่งนี่
ไปอยู่ไสก็ได้
เอาน้ำมุงก็ได้เนาะ
เออ
สบายดีกว่าเน็ตทั้งสอง
ตอนนี้กะน้องลีกะกำลังนอนฝันเอาเลข <laughs> เพราะวันนี้ออกเลขเนาะนอนเต้แต่จำมาแต่บ้านมาจำเวียงเลยนะฮอตคิวรถสายไตนะทุกคนมีคนบางคน <laughs> ไม่ไหวแล้วเมาอ่ะบ่เมาตี้
มา เอาเอาอันนี้ลงให้ค่ะเลยดิ
อยากนอนตี้
เสียหอที่นั่ง
เอาไอ้นะยังมึงสิเมื่อยตี้
ให้นะไปเลยนะตี
เออเออ
ลงเลยเดี๋ยวเรา
เออมันก็แย่ตีนไปให้ละเกานั่นขึ้นเอา
ไปจะ
ไข่มีปลาด้านก้อนสุดติลมก้อนสุดหรอ
กูก็สิออกก่อนก็บ่ได้เนาะฮะเออตัวดึงขึ้นแล้วก็ได้แล้วบ่
เออ เออนี่เอาอันนี้ลงก่อนเอาดาบออละหันมันอยู่นี่นะเออไข่แดงก้นก้นก็สิเป็นอัน <laughs> ที่สะดวกเลยดู
คนน่ะมีดปากก็บ่เจ็บนะตา
<laughs> เงียบไปมันอยู่เออ
ดึงล็อกเลยนะเออดึงล็อกแล้วดึงขึ้นเลยดึงขึ้นแล้วก็ยกขึ้นสอง
นี่นี่นี่เออ ดึกลงเออนั่นละนี่
แหงได้ไม่อยู่
มีแหงก้นอ่าตอนนี้เพิ่นมาส่งอันคน อยู่คิวใส่ใต้แต่ว่าเขาสิไปอันนั้นเนาะใส่เนื้อ ฮอดใส่เนื้อแล้วเด้อ เอายานี่นะจะไม่กินอีก จื้อเลยเด้อเครื่องเขามีเด้อเด้อเอาน้ำนี่นะ เครื่องลงได้ปะนี้ เออ อ่ะ เขามีรถแล้ว
เอาเครื่องลง
เอาเข้า
มีไหมนะ
เออจับ เออเออ
อ้าว เว้าเลย เอา ไม่อย่างเพิ่ม
นี่เอา
แม่นบอก
ครบหรือว่าเครื่องเอาบ่ทันนี่วะ
อืม
เข้าไหนเด้ แจรถเราก็ได้
เออโว้ย หกเส้นไปกลับได้
รถฝากไว้ค้างคืนอยู่อ่ะนะ อยู่บอนฝากเพิ่นบอนฝากรถเนาะสองคืนคืนหนึ่งสิบพันกีบเดี๋ยวเราสิไปเอาก่อนว่าสิหมดเท่าใดเพราะว่าเพิ่นนั่น เพิ่นว่าคืนหนึ่งสิบพันกีบแต่ว่าเราไปมื้อวันเสาร์เนาะ ไปมื้อวันเสาร์กะเป็นสองคืน เมื่อยแหงทุกคนขี่อยู่ในอันห้องแคบหั้นนะมัน มันอันนั้นนะทุกคน มันน้อยมันก็เลยว่า อึดอัดนะคะเดี๋ยวเอารถก่อนเนาะ ถึกอยู่สองคืนสาวพันกีบเนาะทุกคนตอนนี้ถ้าเพิ่นเอารถออกมาให้ก่อน ก็ เก้าห้าก็นี่นี่นี่ <laughs> ย่างไก่ <laughs> มาละ เครื่องค่ะบ่ฮู้ว่าเช้าเหมือร้อนหรือบ่เพราะว่าเครื่องหลายแหงแล้วก็เข้าแน่บางทีน่าจะแบบ เที่ยวเอาเนาะเอาเข้าไปส่งก่อนแล้วจึงมาเอาบางทีก็ที่พยายามเอาเมื่อให้ได้เนาะทุกคน เอา เอาจึงเลยน่าจะได้อยู่ดอก เอาเข้าขึ้นทางหน้าก่อนเนาะ ฮอดเวียงแล้วว่ามันอยู่ ถือเอาหมวก อย่าเฝ้าเด้อแกงก่อน หมวกเอาลงก้อนหมวกนี่
เอาข้าวขึ้นแล้วก็ใส่เอาเลย
เออมันสิทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนเด้อเครื่องมาลุงตุงนางแหง เต็มเลย ไปมาอยู่เมืองปะนี่นะ เกือบตาย พอซีฮอดบินหัวขนาดอยู่ในห้องแก๊ปอันนั้นนะ
แต่วันนี้โล
เครื่องเต็มเลย เดี๋ยวเมียนเครื่องน้อยหนึ่งก่อนนะทุกคนโอ้บ่ไหววินหัวปวดหาก วินหัวปวดอ้วก ปวดอาเจียน
อยากกินมะพร้าว
กินมะพร้าวนี่กินได้ไหม กินได้ไหม เฮาเอาเข้ามาแต่บานบักอะไรทุกคน สี่ซองเป่าแล้วแบ่งให้แม่ปางเลยเพราะว่าเขาช่วงนี้มันก็เริ่มแบบมืดๆละเพราะว่ามันช่วงเริ่มเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วทุกคน มากินไหมมะพร้าวเนี่ยเอามาแต่เฮือนเด้อ เบิ่งแม่ซิมมึงกันเด้อ เครื่องเครื่องของ
ลงไปไว้
เอาไปไว้ในห้องพุ่นเลยก่อนค่ะเออ เมาเมารถเนาะ เดี๋ยวว่าไปนั่งอยู่แบบห้องแคบน้อยๆละอัดกันสามคนทางมึนตีนมึนก้นอีหยังไปหมดเนาะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อเนาะ เฮากะไปล้องชานตั้งแต่วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์วันจันทร์เฮามาเนาะนอนสองคืนเนาะทุกคนกะ เดี๋ยวนี้กะคันว่ากลับล้องชานกะสิได้กลับแต่วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วเนาะบ่ได้กลับแบบไปอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์คือตะกี้และเนื่องจากว่าน้องรีบต้องได้มาโรงเรียนมื้อนี้กะฟ้าวมาให้ทันเนาะเพื่อน้องรีบมาเกียมไปโรงเรียนตอนสี่โมงเนาะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้ากลับล้องชานเมื่อใดก็สิมาถ่ายคลิปให้ พี พี เอฟ ซี เบิ่งเด้อเนาะ กะเมื่อวานนี้กะไปปลูกยางช่วยพ่อกะจนแล้วเนาะแล้วตัวเฉพาะพันหนึ่งที่พ่อปลูกไปยังเหลือประมาณสองร้อยปลายก็ได้ไปปลูกนำกันห้าหกคนก็แล้วแล้วเนาะทุกคนยังแต่อีกล็อตหนึ่งยังอีกพันหนึ่งแต่ยังบ่ฮู้ว่าสิปลูกเมื่อใดเนาะเพราะว่าช่วงนี้กะ บึดฝนบึดอันนั้นอยู่เนาะ โอเคค่ะทุกคนอาจจะประมาณ อ่าปลูกยางล็อตหน้าพอดีคันว่าได้กลับเนาะถ้าได้กลับกะซีมาอัปเดตให้ พี พี เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย